ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะ
กำแพงเพชร เมืองเก่าแก่ริมแม่น้ำปิงที่มีอายุกว่า 700 ปี เดิมเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของอาณาจักรสุโขทัย ทำหน้าที่ป้องกันราชธานีจากศัตรูทางทิศตะวันตก
จะแบ่งออกเป็นสองโซนหลัก โซนในกำแพงเมือง หรือในวัง ที่นี่คือเขตศูนย์กลางราชการและบ้านเมืองในสมัยสุโขทัย ล้อมรอบด้วยกำแพงดินหนา ป้อมประตูเมืองและคูน้ำ ภายในมีวัดใหญ่สำคัญเช่น วัดพระแก้ว วัดประจำพระราชวังคล้ายวัดมหาธาตุของสุโขทัย วัดพระธาตุมีเจดีย์ทรงลังกาเป็นประธาน เชื่อว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นพื้นที่ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีและกิจกรรมสำคัญของบ้านเมือง บรรยากาศจะเห็นความเป็นระเบียบของผังเมืองแบบสุโขทัย ในกำแพงเมืองกำแพงเพชร คือหัวใจการปกครองและศาสนา เป็นที่ตั้งของวัดหลวงและพระราชวัง สะท้อนความยิ่งใหญ่ของเมืองด่านหน้าสุโขทัย โซนวัดป่า อยู่ทางด้านตะวันตกของเมือง ข้ามแม่น้ำปิงไป วัดในโซนนี้สร้างท่ามกลางป่า มีพื้นที่กว้าง เน้นใช้ปฏิบัติธรรมของพระสายป่า จุดเด่นคือสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ ใช้ศิลาแลงเป็นหลัก วัดสำคัญเช่น วัดช้างรอบ เจดีย์ล้อมด้วยช้าง 68 เชือก วัดพระนอน มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ วัดอาวาสใหญ่ เจดีย์ทรงระฆังผสมศิลปะสุโขทัยและล้านนา เป็นพื้นที่ที่เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมใน